หมู่เจ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวคือข้อยบ่ ลูกชิ้นน่ะแพงแพง ตอนนี้ขึ้นเป็นเจ็ดยูโรเก้าเก้า ถามว่ามียี่ห้อใดที่มันถูกกว่าบ่ ข้อยหั้นอยากกินลูกชิ้นหมูบัดทีนี้ แต่มันเป็นลูกชิ้นปลา ข้อยมีหมูอยู่ถุงหนึ่ง ข้อยซื้อเอาไว้พี่น้อง เอ่อ ตาโดนโดนแล้วล่ะ ซึ่งข้อยก็ได้เก็บหมูไว้ในตู้แช่แข็ง ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งตู้แช่แข็งของข้อย เปิดออกมาก็จะพ้อหมู นี่ ไป หมูโลละสามยูโรเจ็ดสิบห้า ข้อยซื้อมาสี่จุดห้าสิบแปด ลูกชิ้นข้อยก็สิเฮ็ดง่ายง่าย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า อันดับแรกข้อยก็สิเอาหมูนี่ล่ะไปล้างน้ำ ลูกชิ้นซื้อเอามันแพงข้อยก็เลยต้องเฮ็ดเอาพี่น้อง หมู่เจ้ารู้บ่ข้อยเฮ็ดจั่งใด ข้อยเอาหมูมาสับนี่พี่น้อง หมูนี่ เอามาสับให้มันละเอียด เพราะว่าข้อยบ่มีเครื่องปั่นเนื้อ แล้วก็เอามาตำใส่ครกนี่ล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นข้อยก็เอาไปปั่นใส่เครื่องปั่น อาจสิทุลักทุเลในการปั่นจักหน่อย ข้อยก็เลยเติมน้ำ น้ำเย็นกับแป้งเข้าไปผสม มันทำให้ปั่นง่ายขึ้นพี่น้อง ตอนนี้ลูกชิ้นข้อยก็ฟูขึ้นมาดีแล้ว แสดงว่ามันสุก ตามที่ข้อย อั่น เบิ่งใน อั่น คลิป YouTube เด้ สำหรับผู้ใดอยากได้สูตรนี่ อั่น เจ้าไปหาเบิ่งเอาใน YouTube โลด ข้อยบ่ถนัดสิเฮ็ดให้ อั่น หมู่เจ้าเบิ่ง เรื่องสูตรนี่ อั่น ให้เป็นผู้อื่นก็แล้วกันเนาะ สรุปว่าซื้อกินแซ่บกว่าพี่น้อง